สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพรชาแนลเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเรื่องอะไร โอ้โห วันนี้มีเรื่องทึ่งมหัศจรรย์อีกหลายเรื่องเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ หรือเมื่อคืนนี้ อะไรจ๊ะ แหม ลงรถมานะคะ ยังไม่ทำการแสดงเลยนะคะพ่อกรรชัยก็พานะคะ ผู้คนท่านหนึ่งไปหาน้องอุ๋งอิ๋งหลังเวที อะไรครูชุเล่าเลยเล่าเลยอ๋อ เรื่องมืออยู่ว่าผู้ชายท่านหนึ่งสามีภรรยาคู่หนึ่งเดินทางมาหาอุ๋งอิ๋งโดยตรงนะคะ ที่หลังเวทีมามอบเงินให้น้องอุ๋งอิ๋ง 10,000 บาทนะคะเป็นค่าอะไรครูชุอ๋อ ท่านพูดว่าโอมเพียงคาถาอุ๋งอิ๋งขอให้ลูกชายสอบติดในร้อย ผลปรากฏว่าลูกชายสอบติดในร้อยจริงๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้นำเงินมามอบให้น้องอุ๋งอิ๋ง 10,000 บาทนะคะ 10,000 คะแนนนะคะ โอ้ยนะคะเขาบอกว่าคนเรานะคะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล เป็นความเชื่อของแต่ละท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เขาพูดเปรยๆเล่นนะคะ ว่าคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนะคะ ขอให้ลูกชายสอบติดนะคะในร้อยและลูกชายก็สอบติดจริงๆนะคะ วันนี้ครูชูก็มาเรื่องเม้ามอยให้ฟังนะคะ และก็มีอีกนะคะ หลายๆเรื่องเลยวันนี้นะคะ แล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะ เป็นผู้ขับรถท่านผู้บริหารนะคะ เป็นคนขับรถนี่แหละค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ของท่านผู้บริหารท่านหนึ่ง ซึ่งมีโรงงานอยู่ที่กรุงเทพ มีพนักงานหมื่นกว่านะคะ และก็มีสาขาอยู่ที่ไหนอีกที่ลำพูนอีก 5,000 กว่านะคะ รวมกันแล้วนะคะ เกือบ 20,000 นะคะ พนักงานของบริษัทนี้นะคะ ทำไมคะอุ๋งอิ๋งอ๋อทำไมครูชุอ๋อ เรื่องมีอยู่ว่านะคะ เวลากลางวันนะคะ พักทานข้าวนะคะ แล้วก็ที่บริษัทแห่งนี้ล่ะค่ะ ก็จะเปิดนะคะ เปิดเขาเรียกมันจะมีทีวีวงจรนะคะ ตามเสาต่างๆเลยนะคะ ติดตั้งเอาไว้นะคะ ติดตั้งเอาไว้ ตรงเสานะคะ ทีวีเป็นจอเป็นจอเนี่ย จอแบนอย่างเงี้ยค่ะ และหลังจากนั้นพักกลางวันนะคะ ก็ได้เปิดนะคะ เป็นเพลง MV ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ตลอดเลยค่ะ พนักงานท่านใดเดินมาก็มองเห็น ท่านใดเดินมาก็ว้าว ท่านใดเดินมาก็ว้าวนะคะ ทั้งโรงงานหรือทั้งบริษัทเลยค่ะ ก็ได้รับฟังเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นที่แบบอัศจรรย์ฮือฮามากนะคะ แล้วก็พนักงานนะคะ ก็ได้ฟังกันนะคะแทบทุกวันนะคะและก็คนขับรถของท่านผู้บริหารนะคะเวลานั่งขึ้นไปเป็นพลขับใช่ไหมคะก็เปิดเพลงนะคะของอุ๋งอิ๋งนะคะถึงตัวเองจะฟัง แต่ระดับผู้บริหารก็ต้องฟังไปด้วยใช่ไหมคะซึ่งนั่งอยู่ในรถและผู้บริหารก็ฟังไปฟังไปนะคะ ตอนนี้ก็เกิดความชื่นชอบนะคะพนักงานขับรถท่านนี้ก็บอกว่าแม้พนักงานบอกว่าอยากให้น้องอิงอะมาทำการแสดงที่นี่จังเลยนะคะมีแต่คนให้การต้อนรับน้องนะคะขนาดท่านผู้บริหารนะคะบริษัทใหญ่มากเลยนะคะแห่งนี้นะคะก็ได้เป็นเขาเรียกว่า FC พ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเช่นกันนะคะ ครูชูก็บอกว่าโอ้โห วันนี้ครูชูจะพูดอะไรอีกเมาส์มอยอะไรอีกอ๋อเดี๋ยวครูชูขาดไม่ได้เลยนะคะเมาส์มอยนะคะเรื่องอะไรอ๋อเรื่องภาพยนตร์ค่ะเรื่องภาพยนตร์นะคะตอนนี้กำลังจะออกฉายแล้วนะคะเมื่อวานนี้เขาก็ไปดูหนังกันนะคะที่โรงหนังนะคะที่อุดรนะคะภูพานสะอื้นนะคะเพื่อที่จะไว้เป็นแนวทางในการสร้างหนังซึ่งบอสโจเนี่ยค่ะเป็นระดับนะคะเขาเรียกว่ามือโปรในการแต่งเรื่องนะคะพล็อตเรื่องแต่งเรื่องผู้กำกับก็บอกแล้วนะคะว่ามาจากอีสานนะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวบอยนะคะนี่แหละค่ะผู้กำกับที่โด่งดังมากเลยนะคะก็มาด้วยเมื่อวานนี้ขนาดมาดูหนังนะคะเรื่องภูพานสะอื้นผู้กำกับท่านนี้นะคะก็ได้มาชมกับบอสโจด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆเขาก็คุยกันนะเขาบอกว่า มาเรามาร่วมโปรเจกต์ใหญ่เพื่อนๆบอกว่าแม้กลัวไม่ได้เล่นใช่ไหมคะรีบนำเงินนะคะมาให้กับบอสโจเลยค่ะและหลังจากนั้นก็มีทนายความนะคะมาด้วยนะคะเพื่อที่จะมาเขียนสัญญานะคะขนาดนะคะแบบเวลาร่วมโปรเจกต์กันนะคะก็ต้องมีสัญญากันใช่ไหมคะเก่าวันนี้ขอลงทุนด้วยนะคะรีบควักเงินให้เลยนะคะท่านนี้ก็บอกลงทุนด้วยควักเงินให้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นที่ฮือฮาและประทับใจเลยนะคะเรื่องมีอยู่ว่านะคะอันนี้ก็มีนะเขาบอกว่านะคะ ยิ่งใหญ่มากอันนี้ที่เขาโพสต์ลงนะคะเดี๋ยวคุณชูจะอ่านให้ฟังนะคะยิ่งใหญ่มากครับขอบพระคุณท่านสท.จันทร์ร่วมแสดงพร้อมนำเขาเรียกว่าครีมพับเตอร์นะคะครีมพับเตอร์เข้าฉากกับภาพยนตร์ที่ผมสร้างดีใจที่สุดครับเริ่มถ่ายทำเดือนพฤษภาคมนะคะเริ่มถ่ายทำนะคะเขาบอกว่าเริ่มถ่ายทำเนี่ยเดือนพฤษภาคมและก็เริ่มฉายนะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะของปีนี้แหละค่ะเตรียมสนับสนุนเข้าชมได้เลยนะคะอันนี้ครูชูก็มีเรื่องเมาส์มอยให้ฟังนะคะสท.จันนะคะก็มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกันนะคะก็จะร่วมเข้าฉากในครั้งนี้ด้วยและก็นำเครื่องบินส่วนตัวนะคะฮอนะคะมาร่วมแสดงด้วยนะคะ แล้วครูชูก็บอกว่าโอ้โหโอ้โหอันนี้จะยิ่งใหญ่มากเลยค่ะอันนี้บอสโจก็ได้ลงคลิปอีกนะคะคลิปอะไรครูชูอ๋อ เขาบอกบอสโจบอกว่า ผมได้โทรไปหาเพื่อนผมแล้วนะครับ ท่านสสรัฐคลังแสง โอ้คลังแสงทุกคนต้องรู้จักนะคะ หนังเข้าโรงวันไหน เพื่อนผมอ่ะจะบอกจะชวนพ่อนะคะโอ้โหพ่อท่านนี้นะคะ คือสุทินคลังแสงเลยนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลยนะคะโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะเขาบอกว่าจะไปชมด้วย จะไปชวนนะคะเขาเลยบอกว่าจะไปชวนคุณพ่อเนี่ยเพื่อที่จะไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าจะไปชมใครคะโอ้อันนี้นะคะเขาเมาส์มอยกันมานะคะท่านนายกด้วยนะคะ โอ้โหนะคะ ตื่นตาตื่นใจนะคะ และเขาบอกว่าผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เป็นศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าจะต้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะซอฟต์พาวเวอร์ได้นะคะนี่นะคะ เพราะหนังเรื่องนี้เป็นศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ทีนี้ก็เพื่อนของเขาเรียกว่าเป็นเสี่ยวกันนะคะ ทางภาคอีสานเขาก็จะเรียกว่าเป็นเสี่ยวกันนะคะ พ่อกับพ่อก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ลูกกับลูกก็เป็นเสี่ยวกันนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็บอกว่าจะชวนคุณพ่อเนี่ยค่ะ ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะโอ้โหตื่นเต้นมากตื่นเต้นนะคะครูชูอยากให้เห็นไวๆจังเลยนะคะว่าจะออกมาแบบไหนเขาบอกว่าร้องไห้กันเนี่ยค่ะ ถือผ้าเช็ดหน้าไปเลยนะคะ เวลาราม่าไม่พอนะคะ จะตลกกันด้วยนะคะ จะให้หัวเราะกันนะคะ โอ้โหนำแสดงใครคะเพชรสหรัฐ confirm มาแล้วค่ะหม่ำจกมกนะคะ มาร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ เอาครูชูอะไรอีกอะโอ้ยหมดเวลาอีกแล้วไวมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เมื่อคืนก่อน เมื่อคืนนี้ก็ไปทำการแสดงที่นะคะปทุมวาปีอุดรธานีผู้คนก็เยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ไปที่ไหนครูชูโอ้ยโอ้ยโอ้ยครูชูจะรีบไปปูเสื่อปูสาดนะคะ ที่บ้านดอนทองตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพรชาแนลด้วยนะคะ รีบไปปูเสื่อปูสาดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ